ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจในการผ่านด่านให้ผมกับเพื่อนหน่อย วันนี้ผมได้หลอกเพื่อนผมมาเล่น map Obby Teamwork Puzzle ภาค สาม อีกแล้วนะท่านผู้ชม ซึ่ง อี พี แรกผมก็ได้พาเพื่อนผมหัวร้อนไปตั้งหลายด่าน กลับมา อี พี นี้ผมก็จะพาเพื่อนผมเล่นด่านที่มีระดับความยากเพิ่มขึ้นไปอีก และบอกเลยโคตรหัวร้อน โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันแล้วว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง เป็น map Obby ที่กระโดดโคตรยากนะท่านผู้ชม ใช้ฝีมือไม่พอฉันต้องมาใช้สมองปวดหัวอีกหรอเนี่ยโอ้ my god มา อี พี ที่แล้วเราเริ่มตั้งแต่ไม่ใช่เริ่มดิ เราเล่นถึงสองศูนย์ศูนย์แปดนะเว้ย ต่อไปเราต้อง
อ่ะสวัสดี
สวัสดีอะไร
สวัสดี วันนี้เราจะ อ่าเล่นเล่นอันไหนนะ
ต่อไปสองหนึ่งศูนย์หนึ่ง สองหนึ่งศูนย์หนึ่งดิ นี่นี่สองหนึ่งศูนย์หนึ่งโอเคเข้ามา
สองพัน
เออตามกูมา โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ไป ไปเลย
ไปเลยเหรอ
อ้าวโอ้
รอบที่แล้วเป็นเบคอนนะรอบนี้พี่อุ้มแต่งตัวนะเว้ย
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ
ไปเลยเหรอพี่อุ้มเหรอ
มันไปได้เลยเว้ยมันไม่เป็นอะไรเว้ย
โอ้โหโดนต่อยเป็นกรรมเอาใหม่ รอผมด้วยลูกพี
มัน่ไปได้เลย
โอเคไปได้เลยครับพี่อุ้ม
มาสิครับดู
อันนี้เราต้องเลือกเหยียบสีคนละสีไป
อันสีแดง สีแดง
เกมมึงเอาสีแดงเดี๋ยวกูเอาสีน้ำเงิน ก็โดดใส่สีที่ตัวเองเหยียบอ่ะ มาดิ
อ๋อ ตายแล้ว
เออมา
เอ้า
เอาอะไรพี่อุ้ม อะไรครับพี่อุ้ม
โอ้ ง่าย
ง่ายอ่ะเหยียบสีแดง อย่าลงไปข้างล่างดิ เหยียบ เออ เหยียบสีแดงดิ
ๆเดี๋ยวนะ
สีแดง
เอ้ามันไม่เป็นอะไรนี่หว่าถ้าเราตก
เออถ้าตกไม่เป็นไร มึงก็เดินมาเลย เดินตรงมาเลย <laughs> เอาดิ อย่าเพิ่งเหยียบสีน้ำเงิน มาขึ้นหัว
อ้าว
กระโดดขึ้นหัวกูเนี่ย แล้วก็ไปเหยียบสีแดง
ได้ด้วยเหรอ
เออ ขึ้นหัว ขึ้นหัวครับพี่อุ้ม หรือหรือเขาต้องผ่านยังไงวะ สีแดงมา เหยียบหัว ขึ้นหัว เออ แล้วก็โดดไปใส่สีแดง เออ มึงอยู่นั่น เดี๋ยวกูโดดขึ้นหัวมึง
โอเค
นะ เออ แล้วก็โดดมา
อ๋อ
เออ แค่เนี้ย
อย่างนี้นี่เอง
เหยียบสีเหลืองเลย เหยียบสีเหลือง เหยียบสีเหลือง เออ กูขึ้นไปก่อน อ่ะ แล้วกูไป
ในที่สุด
แล้วกูไปใส่สีฟ้า แล้วมึงกระโดดขึ้นสีฟ้าเลยนะ กระโดดขึ้นสีฟ้าดิ เนี่ย เออ โอ้โหจะผ่าน
ในที่สุด <laughs>
โอ้โห อันนี้อะไรวะเนี่ย มาดิครับพี่อุ้ม
ทำไมมันง่ายจังเลย
ง่ายอ่ะ อันนี้ห้ามโดนสีเขียวนะเว้ย
โดดใส่บันไดนะ
อันนี้น่าจะห้ามโดนอันสีเขียวเป็นลาวาสีเขียวอะ เรียบร้อยกูตาย <laughs> มาเริ่มนี่ใหม่เป็นกรรม
เริ่มไหนเนี่ยเริ่มไหนเนี่ย
ผมมาเริ่มนี่ใหม่ครับลูกพี่ครับ ลูกพี่ต้องมาเหยียบสีแดงให้ผมใหม่ครับ
เออเออ
มาพี่อุ้ม จัดไป
วันนี้โดดครั้งหนึ่ง
เออ แล้วก็เดิน กูโดดสามอันวินกรรมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเออ อ่ะ โดดขึ้นบันได เรียบร้อย
สามสองหนึ่ง
เอ๊ะได้ไหม เอาดิ เอ๊ะเอาดิ ถ้ากระโดดแล้ว ถ้ามันยืนมึงอย่ากระโดดนะ ถ้าถ้ามันยืนบนใบพัดก็คือยืนไปเลย มันจะยืนไปเลย
กู
ใบพัด เออ
ไอ้หยาดูพี่ต้นครับดูพี่ต้นครับ
เราดูกูพลาดได้เลยกูบอกเลย
พี่ต้นจะมาได้หรือเปล่าครับ เออได้ว่ะชนะ
<laughs> เอามันเหยียบอันเหลืองเนี่ย
ผ่านแล้วเว้ย
เหยียบอันเหลือง
ผ่านแล้วเว้ย
เหยียบอันเหลืองเออบ้าผ่าน โอ้วินกรรมก็จะผ่านเล่นประมาณชั่วโมงหนึ่งด่านแรก
โอ้
โอ้โหก็จะผ่าน ต่อไปด่านสองหนึ่งศูนย์สองวินกรรม
โคตรง่ายเลยจะบอกให้
ด่านนี้ยาก ยากหรือง่าย
อ่ะเดี๋ยว ไปไปก่อน
ให้ให้ผมไปก่อนโอเค ดูด้วยครับดูด้วยมันจะเวียงเออ มาดิครับพี่อุ้ม ขึ้นมาเลยขึ้นมาดีอย่าไปเหยียบอันนั้นมาพี่อุ้ม
มาเลย
เออรอดอันนี้โอ้โหห่างมันเล็กลงเรื่อยๆนะเว้ย พี่อุ้มไปเลยเว้ย พี่อุ้มไปเลยเว้ย
เสียวว่ะเสียวว่ะ
เรียบร้อยกูตกแล้ว ได้เฮ้ย เราเอาใหม่วะ
ตกเหมือนกันว่ะ
จะตกไหมเนี่ยโอ้โหตกว่ะ เฮ้ยได้แล้วเว้ย เฮ้ยผ่านแล้วเว้ย พี่อุ้มครับเรียบร้อย
<laughs>
ไปก่อนดีปะเนี่ย มาดิครับพี่อุ้มผ่านแล้วเว้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย
เย้ เนี่ย อ้าว
อันนี้ต้องโดดไปแสงสีเขียวอ่ะคนหนึ่งอ่ะมึงโดดไปเลยเหรอ โอเคแล้วแต่ตามสะดวก
เดี๋ยวนะ
ไม่มีเจ้าหญิงอ้าว เรียบร้อยครับพี่อุ้มตกครับอ๋อนี่ไงก็ไม่เหยียบสีเขียวนี่อ๋อมันก็จะผ่านแล้วเส้นชัยอยู่ใกล้ๆมันต้องไปไงวะแล้วเจ้าหญิงมีไปทำอะไรวะแล้วมันจะเหยียบขึ้นตรง
รอดได้ไงวะ เจ้าหญิงมันใครเนี่ย
ไม่ไม่รู้มัน
หรือเราต้องไปช่วยเจ้าหญิงเหรอ
ไม่รู้มันเป็น เอ็น พีซีเราไปช่วยมันไม่ได้หรอกจะไปช่วยเธอไม่ได้นะฮะ
ไปไม่ได้หรอก
อ้าวมึงโดดลงมาสีเขียว อ๋อรู้แล้ว
เป็น
มึงไปหาเจ้าหญิงอ่ะโดดขึ้นมาหากู โดดขึ้นมาดิ
อ๋อ
โดดขึ้นมาหากูตรงเนี้ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะมันจะไปได้ใช่ไหม
มึงโดดขึ้นมาหากูก่อน ไปได้มึงโดดขึ้นมาเออเห็นเห็นสีเขียวนั่นไหมมันต้องไปคนหนึ่งว่ะเดี๋ยวกูไปเองก็ได้
อ่าอ่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ามันนับเวลาเป็นกรรม <laughs> กวนตี
เออไอออก
เหยียบมันค้างไว้ ไหนกด E
ไปทำไม
มันคืออะไรกดโอเค แล้วทำอะไรต่อมาหาเจ้าหญิงแล้วน่าจะไม่มีอะไรต่อ เดี๋ยวมานี่ดิ
เออ
อ๋อมันต้องโดดลงไปตรงนี้ นี่ไง
เออ
โอเคมาดิเหยียบสีเขียวมึงอะ โดดลงไปอันเดิม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เออ แล้วก็ไป
เดี๋ยวนะ
แค่ไปรับอะไรสักอย่างโอ้โหอันนี้ เหลือง
ไปเขียวไปเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลอง
โอ้มันจะสลับกันมันจะสลับกัน ถ้าถ้ามึงออกถ้ามึงถ้ามึงออกจากแดงกูต้องไปเหยียบเหลืองก่อน
โอเคมึง โอเคไปไปก่อนเลย
แล้วแต่พี่อุ้มจะเหยียบอันไหนก่อนนะครับ
ไปเขียวเลยเขียว
มึงเอามึงเอาสักอย่างก่อนมึงไปเหยียบแดงให้กูดิ จะเดินไปเดินมาทำไม อ่ะ ให้กูเหยียบเหลืองก่อนนะมึงก็ไปเหยียบสีอื่นนะ อ่ะเปลี่ยนเลย เปลี่ยนไปเขียวเออ
เหยียบเขียวเนาะ เออ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง <laughs> เกือบกูตก มึงอย่ารีบดิ อ่ะ
เออ
มึงเหยียบมามึงเหยียบมาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วกูต้องไปเหยียบอะไรวะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบเนี้ย
ชมพู ชมพู
เหยียบแดงเออชมพู โดดมาชมพู อันนี้มันจะสลับกันโดดมาเหลือง เออพี่อุ้มโดดมา
Wow.
เออผ่านแล้วเหยียบมาเนี่ยมาดิมานับเวลาผ่าน
ผ่านเว้ย
สองด่านเป็นครับต่อไปด่านสองหนึ่งศูนย์สาม
โอ้โฮ
โอ้โหอะไรโอ้โหมีพัดลมด้วย เดี๋ยวนะ มาถึงมึงไปเลย เอากูโดดไปถึง อ๋อหยุดพัดลม
ไปเลย เออ
แล้วกูจะโดดไปนู่นยังไงอะ มันโดดไม่ข้าม หรือโดดข้ามจากนี่วะ
ใช่
อ๋อโอเค อันนี้อันนี้กูต้องทำไงเนี่ยหมอมาหยุดพัดลมอีก
อ้าว
ลงอ้าวแล้วมึงจะเดินลงไปทำไม
เออไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่โดดโดดขึ้นมานี่เออได้อยู่เออมันไม่เสียเวลาหรอกดันเนี่ย ต่อมา ต้องมา เออลมสีฟ้าไปละ ต่อมา เอ้าไป ไปเหยียบพัดลมสีเหลืองมันปั่นเฉย ต้องโดดไปข้างหน้าอุ้มลองดูดิ มานี่มานี่มาเหยียบสีเหลือง เออมาเหยียบสีเหลือง
แล้ว
เอ้าแล้วมึงจะออกทำไม
<chuckles> ก็ไม่นับเนาะ
เอากูจะกระโดดไปข้างหน้าไงมาเหยียบพัดลมสีนี้ก่อนเออนี่ไงมึงเหยียบปกติเลย นี่ไงเออหยุดพัดลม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 อันนี้มันจะพัด
แล้วผมจะ
เอ้ามันก็ปิวกูตกมาเนี่ยมึงลองเหยียบอันเหลืองดิพัดลมตัวนู้นมันจะหยุดไหม
อา นะ ดูนะ เฮ้ย เดี๋ยว ๆๆอ้าวไปก่อน
ดูบ้าอะไร
ไปก่อน
บ้าอะไรกูยังไม่ได้เหยียบอันเหลืองเลย อ่ะ นะ ขึ้นไปพัดสีเหลืองแล้วก็โดดมาทีนี้ อย่าลืมนะยังมีข้างหน้าอีก
อ๋อรู้แล้วต้น เอาใหม่ เดี๋ยวทำให้ดู เอาใหม่เอาใหม่
มึงจะเอาใหม่ทำไมเร็วๆรีบเล่นให้ผ่านเนี่ย <laughs> เนี่ยมึงมาเจอใบพัดอันนี้อีกเนี่ย
<chuckles>
มึงได้เอาใหม่แน่เลยเนี่ย ต้องไปไงวะเดี๋ยวแป๊บนึงถ้าเหยียบสีเขียวสีเขียวพัดอ๋อ ดูละ
ไม่ต้องเหยียบอะไรเลย
มันต้องเหยียบมึงจะกระโดดไปไงมันกระโดดไปไม่ได้มันห่างกันมึงเหยียบสีชมพูดิ
อามึง มึงเหยียบไปสิ มึงโดดไปเหยียบเลย เออ
แล้วมันก็ต้องเหยียบใบพัดเงี้ยเหยียบใบพัดเหยียบ
อ้าวหนึ่งสอง
เหยียบใบพัด นี่ต้องลอยมาใส่สีเขียวอีกบอกเลยโคตรยาก โอเคเหยียบสีชมพู อืมมาหาพี่อุ้มออกสีชมพูเลย
อา เขียวไม่ต้องเหยียบ สีต้นชอบ
ชอบดีครับอะไรที่เล่นยากๆเออ มาดิครับ อ้าวเรียบร้อย
โอ๊ย
เออผ่านมาเหยียบเนี่ย
สุดยอดครับ โอ้โฮ
กว่าจะผ่าน เข้าประตู โอ้ด่านนี้อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย ด่านนี้คุ้น ๆ ว่ะ
มันคุ้นมันคล้ายกัน มึงโดดขึ้นไปได้ไงวะ อันนี้ต่อหัวกัน ขึ้นไปได้ไงวะ <laughs> กูขึ้นไปได้ ตัวละครกูเตี้ยเกินไปหรือเปล่าอันนี้คืออะไรใบพัดสีฟ้าเหรอ
เออ
อันนี้เราต้องโดดข้ามไปนู้นก่อนนะ แล้วมีใบพัดไว้เพื่ออะไร ใบพัด เพื่อนไปนู่นเหรอมึงยืนแบบเนี้ยมายืนแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยแบบริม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  นี่ไง <laughs> ได้ละ
<chuckles>
เอามึงไปเข้า
ไม่ต้องมีกูก็ได้นะ
มีกูหยดเหยียบหัวมึงไงมีประโยชน์อยู่ เอางั้นมึงมึงโดดใส่พัดลมนะทีนี้ อ่ะ เอามึงกระโดดดีอย่าเดินอย่ายืนเฉยๆ
กดพัดลมไว้เลยต้น
อืมกดไปละ
เออ <chuckles>
เออพุ่งมาเลยต่อไป ระวังด้านล่างนะมันมีอะไรหรือเปล่า โอ้มันต้องมีคนเหยียบสีเหลืองอยู่นู่นอีกเหรออันนี้มันต่อหัวกันข้ามไม่ได้ปะวะ มึงลองมายืนริมริมดินี่นี่ยืนแบบเนี้ยเดี๋ยวกูโดดไปก่อนเออ นี่ไง <laughs> มาดิเดินมา ผ่านเว้ยโอ้โหอันนี้สลับ มึงเหยียบน้ำเงินนะอย่าเพิ่งปล่อยนะต่อไปกูต้องเหยียบเขียว มึงไปขึ้นสีเขียวด้านนู้น อ้าวเรียบร้อย เออได้แล้วนะกระโดดไปข้างหน้านู้น เออ
เอาสีไหน
สีเขียวดิ กูจะรอดไหมทำไมมันไกลยังวะ เหยียบสีเหลือง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลับแป๊บหนึ่ง ออกออกจากสีเหลืองดิ อ๋อสีเขียวมันจะไม่หายกับสีเหลืองอันอันนั้นโอเค อย่าเพิ่งออกนะ เอาออกมา เหยียบสีเขียว เดี๋ยวเพิ่ง เหยียบสีเขียว โอ้โหมันสลับกันมั่วเลยเว้ย เอากูเหยียบอันเหลืองมันก็กระโดดตรงมาเฉยเออไม่ยากหรอก เออแค่นี้แหละผ่านแหละ โอ้โหจะผ่านมาดิเหยียบอันนี้ไป
สุดยอดครับพี่ต้น
โอ้โหด่านนี้สลับสีอีกแล้วมึงเอาสีไหนกูเอาสีน้ำเงินก็ได้ไอ้ดงลงไปข้างล่างสีแดงอ่ะ
อย่างนี้เหรอ
อืมเอาอย่าเพิ่งดีกูเหยียบหัวมึงก่อนดิ เอออืม แล้วมันก็โดดเหยียบหัวกูโดดไปข้างหน้าเออ โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้เราห้ามโดนนะเว้ยเราไม่ใช่สีเขียวนะ กูลองก่อนก็ได้ ก็ง่ายกว่าใบพัดอยู่
เออ
อ้าวแล้วกูก็ตก <laughs> นี่ <laughs> เน่
มามา
อ่ะเอาไกลๆอย่างเงี้ย
ไปอีกไปอีกไปอีก
มันไกลแล้วเนี่ย
เออนั่นแหละ
อันนี้ไม่ต้องทำไงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเหยียบสีฟ้าแป๊บนึงเราออกมาจากสีฟ้าออกออกออกมาเฉยๆ อ๋อมันนับประมาณแปดวิว่ะ อืมกูต้องเหยียบหัวมึงแล้วก็ไปเหยียบสีน้ำเงินนั่นเหรอภายในแปดวิจะทำได้ไงวะ
จะมาเหยียบได้ไง
อ๋ออย่างอย่างนี้หรือเปล่าโดดโดดอย่างนี้เฉียงไปนู่นได้ป่าวะ
<chuckles>
จะเฉียงไปสีน้ำเงินมึงก็เฉียงมาแดงนี่มันจะได้ไหมวะแม่งเหยียบสีเขียวไม่ได้
เฉียงไหมล่ะ เนี่ย เราวิ่งโดดเหยียบไอ้นี่ไงโดดเหยียบ วิ่งจากนี่ไปโดดเหยียบสีฟ้าแล้วก็โดดไปนู่น
หมายถึงใครเหยียบสีฟ้า กูต้องเหยียบสีตัวเองมึงก็ต้องเหยียบสีตัวเองมันจะเหยียบสีตัวเองได้ไง
อ่า ไม่ไม่เนี่ยหมายถึงว่าวิ่งไปนี่ปุ๊บขึ้นสีฟ้าโดดไปเหยียบสีฟ้านู่น
หมายถึงยังไงนะเดี๋ยวอยู่นี่ วิ่งไปยังไงอะ ยังไงวะกูงง กูเหยียบนี่แล้วปั๊บแล้วกูจะไปไงกูผ่าแดงไม่ได้อะ ถ้าถ้ามึงวิ่งอ้อมมานี่มันมึงจะเป็นการเหยียบสีแดงเลยนะมึงจะเหยียบสีแดงแล้วกูจะมึงจะเหยียบสีน้ำเงินแล้วกูจะเหยียบสีแดงมันจะไม่ได้ ว่าสีเขียวเราเหยียบไม่ได้
สีเขียวมันเหยียบไม่ได้จริง
หรือหรือมึงจะลองเหยียบสีเขียวเหรอเกมมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะมันเหยียบไม่ได้เพราะว่าสีเขียวขนาดกระโดดนั้นเรายังไม่รอดเลย เรายกเลิกสีไม่ได้เหรอวะเอาสีออก
ๆเนี่ยเราเรามานี่
มึงจะทำอะไรอะ <laughs> โอเคผมดูแล้วครับ
อ่าดูไว้นะครับอ่าพี่ต้นคิดว่าเราต้องเดินย้อนกลับมาเหยียบหัวแล้วก็โดดข้ามมานี่ใช่ไหม
<laughs> มันไม่ได้วะที่กูคิดมันนานวะมันประมาณสิบห้าวิเลยนะอันมึงคิดอ่ะมันเร็วกว่านะแต่แต่กูต้องกลับมารับมึงยังไงอะ
เออว่ะ เออแล้วเราเออแล้วเราจะกลับมารับยังไง
เนี่ยอ่ะถ้าถ้าเป็นที่กูพูดนะกูจะโดดขึ้นหัวมึงแล้วกูก็จะไปเหยียบสีฟ้าแล้วกูก็จะไปเหยียบสีน้ำเงินมึงก็เหยียบหัวกูขึ้นสีน้ำ ตรงถ้ากูอยู่สีน้ำเงินมึงก็เหยียบหัวกูแล้วแล้วมึงก็ต้องไปนู่นแบบนั้นนะ
อ๋อ รู้แล้วต้นรู้แล้วต้น
อ่ะ
เนี่ย เรามาต่อหัวอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วแล้วแล้วมึงโดดข้ามไปนู่นได้ไหม
ดูว่าโดดยังไง
โดดข้ามสีเขียว
โดดข้ามสีเขียวโดดแบบเฉียงเฉียงเนี่ย โดดเฉียงเฉียงมัน
ไม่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  โดดจากโดดสลับกันอ่ะ
อ๋อเราโดดสลับสลับมึงไปเหยียบสีฟ้าแล้วกูก็จะเหยียบสีฟ้านู่นเหรอ
โดดจาก เออ
เออเออเออนี่ใกล้เคียงอันนี้ใกล้เคียงว่ะเออว่ะ
มามา
อ่ะ
มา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 ฝั่งนี้
ให้กูโดดไปก่อน
ใช่ใช่ไม่ไม่คือมึงจะต้อง ข้ามหัวเหยียบหัวกูข้ามมาเหยียบตรงนี้แล้วกูจะแล้วมึงก็โดดขึ้นหัวกูอีกรอบ
หมายถึงให้กูไปยืนตรงตำแหน่งนี้
เออ
โอเคโอเค
เอา
มึงก็ขึ้นหัวกูขึ้นหัวกูมา
เออนั่นแหละ
อ๋อแล้วมึงก็ไปเหยียบอันฟ้านู่น
เออนั่นแหละเอออย่า
อ้าวอะไรอ่ะ มึงขยับเฉียงเฉียงมาอีกนิดนึงเออพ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 อ เท้ามึงเหยียบสีเขียวอยู่นั่น
เออ
นี่ไงได้ละ
เออ
ไปมึงไปเหยียบสีแดงมึงไปเหยียบสีแดงก่อน เออกูไปที่หลังก็ได้ โอ้โหก็จะผ่านมาดิ
ผ่านครับผม
ผ่านเร็วเล่นได้กี่ด่านวะเล่นได้ห้าด่านมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
โอ้โห
subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายถือว่าเป็น obby ที่โคตรยากเลย <laughs> พาเพื่อนมาปวดหัวเป็นก็โอเคไปเร็วไปเร็ว